โอเคนะครับ วันนี้จัดไป สามพันสามร้อย บาทนะครับ เข้า truemoney Wallet จากแอปหาเงินมาใหม่เลยนะครับ ในสองแอปนี้นะครับ การทำงานค่อนข้างที่จะง่ายเลยเนาะ ก็จะเป็นการที่เราดู YouTube นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะได้รับเหรียญนะครับ แล้วก็นำเหรียญที่เราได้รับเนี่ยมาแลกเป็นเงินเข้า truemoney Wallet ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถถอนได้จริงเลยนะครับ ขั้นต่ำเขานะก็คือ สิบ บาทนะ จนถึง สองร้อย บาทต่อวันที่เราถอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอนให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันยังถอนได้อยู่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น สองร้อย บาทนะครับ โอเคนะครับ ได้ทำการกดถอนไปที่เรียบร้อยนะครับ กดตกลงไปเนาะ เดี๋ยวไปดูนะว่าเงินจะได้รับทันทีหรือเปล่านะครับ ในสองแอปนี้นะครับ เงินจะเข้าไวมากๆเลยเนาะ นี่นะครับก็คือได้รับเงินมา สองร้อย บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือยังถอนได้แล้วก็เล่นได้ปกตินะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ อยากจะเล่นแอปนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดได้ตามผมเลยนะครับ
โอเคนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ตรงคำว่าลิงก์โหลดเนาะ กดเข้ามาก็จะเจอคำว่า get it on นะครับ Google Play เนาะ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาให้เราทำการดาวน์โหลดเนาะ เราก็ติดตั้งในสองตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับ กดเปิดเข้ามาเนี่ยเขาจะทำการลงทะเบียนให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้นะครับวิธีการหาแต้มก็กดเข้ามาตรงเงินสดตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงคำว่าป้อนรหัสเชิญตรงนี้นะครับ ก็กดป้อนรหัสด้านข้างได้เลยเนาะ ก็ใส่รหัสที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ S สาม T Q F N นะครับ จากนั้นก็กดยืนยันเนาะ การที่เราใส่จะได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนฟรีๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหรียญฟรีเลยเนาะ ก็กดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นคะแนนเนาะ ตรงมุมบนซ้ายนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ จะได้รับอยู่ที่ หนึ่ง บาทเนาะ เราสามารถที่จะมาเล่นได้นะครับ วิธีการเล่นนะครับ กดมาตรงหน้าหลักเนาะ ตัวนี้จะเป็นการดูในสอง YouTube เลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีโฆษณาเลยเนาะ ย้ำว่าจะไม่มีโฆษณานะครับ แล้วเราสามารถเนี่ยดูได้จริงๆเลยเนาะ ดูการดูแต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับเหรียญด้วยเนาะ เราได้รับเหรียญเสร็จนะครับ เราสามารถที่จะมากดรับได้หรือว่าอัปเกรดเพิ่มอะไรต่างๆได้นะ ในสองตัวนี้เหรียญจะหาง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้สามารถเนี่ยมาเช็คอินรายวันได้เนาะ ตรงหน้าแรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นในสองภารกิจที่เราทำได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เราสามารถอัปเกรดได้ในสองตัวนี้เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายชวนก็ได้เหมือนกันเนาะ หรือว่าใครจะดูโฆษณาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะรับ สองร้อยห้าสิบ เหรียญเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับ ก็กดเข้ามาตรงเชิญเนาะ ตัวนี้นะครับ เราสามารถแชร์ลิงก์ก็ได้นะ หรือว่าใครจะกดปุ่มเชิญตรงนี้นะครับ หรือว่าจะส่งไปที่ message หรือว่า Facebook บัญชีไลน์อะไรต่างๆ ก็ส่งไปได้นะครับ ตัวนี้นะครับหากมีเพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับในสองเงินมากขึ้นเนาะ การทำงานก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะ เพราะว่าก็เป็นแอปมาใหม่เนาะเขาอาจจะยังไม่ได้มีอะไรมาก ก็แค่ดู YouTube นะครับ แล้วได้รับเงินเข้า truemoney Wallet เนาะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันถอนขั้นต่ำเท่าไหร่เนาะ ตัวนี้นะครับจะถอนเข้า truemoney Wallet นะครับตั้งแต่ สิบ บาทนะครับจนถึง สองร้อย บาทต่อวันที่เราถอนได้เลยเนาะในสองแอปนี้นะครับก็คือถอนได้จริงนะเพราะมันเป็นแอปมาใหม่นะครับสำหรับใครที่ มียอดถอนถอนได้แล้วนะครับ ก็ลองถอนดูนะครับ เพราะว่าขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนเหรียญเนาะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าดูโฆษณาหรือว่าดู YouTube ไปเท่าไหร่เนาะถึงจะได้ หนึ่งแสนเหรียญเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายชวนเนี่ยตัวนี้ผมก็แนะนำเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยก็แนะนำให้ดู YouTube นะเพราะว่าในส่วนตอนนี้นะครับมันก็มีแค่ฟังก์ชันเดียวเนาะที่สามารถจะทำได้นะก็คือการดู YouTube เนาะที่มันได้เหรียญได้เยอะนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะยากเนาะ ขั้นต่ำของเขาก็คือ สิบ บาทนะครับจนถึง สองร้อย บาทที่เราถอนได้ต่อวันเลยเนาะก็คือเยอะมากนะตรงนี้นะผมมองว่าน่าสนใจมากนะสำหรับใครที่อยากจะใช้เวลาว่างนะครับให้เป็นประโยชน์เนี่ยตัวนี้แอปนี้ผมก็แนะนำเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งดาวน์โหลดลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับก็กดเข้ามาลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปให้ดูแล้วกันเนาะว่า ถ้าเกิดเราดู YouTube เนี่ยมันจะได้อะไร
โอ้โหดูครับโคตรอลังการอะ เสือจักรพรรดิโฮโนเขาเรียกซี่โครงเสือ ที่โครงเสือนะฮะ ค่อยๆดึงดึง
นี่นะมันก็จะบอกเนาะ แต่ตัวนี้เราก็จะยังไม่ได้รับเหรียญเนาะก็ดูไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้จะย้ำเลยนะครับว่าทุกคลิปจะไม่มีโฆษณาเลยเนาะ ก็เหมือนกับดู YouTube ปกติเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะได้รับเหรียญด้วยเนาะเพื่อที่จะนำเหรียญเนี่ยไปแลกเป็นเงินเข้า truemoney นะการทำงานประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับสำหรับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาลองถอนให้ดูแล้วกันนะว่ามันถอนได้จริงหรือเปล่าเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีแค่นี้นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ